7 อาหารต้องห้ามสำหรับน้องหมาครับผมไข่ดาวหนูรู้ไหมว่าหนูห้ามกินอะไรบ้าง7สิ่งนะครับผมสิ่งแรกเลยที่สำคัญที่สุดนั่นคือช็อกโกแลตครับผมโดยเฉพาะดาร์กช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะครับสำหรับคนนั้นจะกินได้เป็นปกติแต่สำหรับน้องหมาถือว่าอันตรายมากนะครับถ้ากินเข้าไปนะครับอาจจะมีอาการหายใจไม่ออกนะครับผมทำให้เกิดอาการจะอาเจียนท้องเสียแต่ถ้ากินในปริมาณที่เยอะเกินไปอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ2ครับผมองุ่นทุกชนิดแม้กระทั่งลูกเกดที่เป็นองุ่นแปรรูปน้องหมาก็ห้ามกินนะครับเพราะว่ามันจะมีผลนะครับทำให้เกิดอาการวินเวียนนะครับหรือว่าอาเจียนแล้วก็ส่งผลต่อไตถ้ากินเป็นปริมาณมากๆอาจจะทำให้น้องหมานั้นไตวายได้เลยนะครับหนูกินองุ่นไหม ไม่กินเหรอโอเค <laughs> ข้อที่3ครับเป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดเลยทุกคนชอบเอากระดูกให้น้องหมาน้องหมาไม่ได้ชอบกินกระดูกครับแต่คุณเหลือแต่กระดูกให้หมาเองครับผมจริงๆแล้วกระดูกนะครับไม่ว่าจะต้มสุกแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ไม่ได้เป็นประโยชน์
ไม่ได้เป็นประโยชน์
กับน้องหมาเลยครับเพราะว่ามันจะไปทำลายระบบทางเดินอาหารนะครับเศษของกระดูกอาจจะไปตำในคอตำในกระเพาะนะครับส่งผลกับระบบย่อยอาหารนะครับทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็ส่งผลระยะยาวกับน้องหมาได้เลยนะครับ <laughs> ยืนยันว่าหนูไม่ชอบกินกระดูกนะครับหนูชอบกินเนื้อมากกว่าแต่ว่าคนเลี้ยงกินเนื้อหมดแล้วเหลือแต่กระดูกให้หนูทุกทีเลยใช่ไหมครับ <laughs> ข้อที่4ครับ น้องไข่ดาวเป็นเลยห้ามกินพวกเบเกอรี่นะครับเพราะว่าน้องหมาบางตัวจะแพ้ยีสต์ไข่ดาวเวลากินยีสต์เข้าไปนะครับจะเป็นผื่นขึ้นนะครับบางครั้งก็ขนร่วงด้วยแต่ที่มากกว่านั้นนะครับในเบเกอรี่นะครับนอกจากจะมียีสต์ที่น้องหมาแพ้แล้วอาจจะมีไขมันนะครับที่มากเกินไปนะครับทำให้น้องหมานั้นมีอาการอ้วนได้นะครับก็คือจะทำให้เขาเป็นโรคอ้วนนั่นเองครับผมงั้นขนมปังหรือเบเกอรี่ไม่ควรให้กินนะครับและข้อ5อันนี้ทุกคนทำผิดกันเยอะมากนั่นคือผลิตภัณฑ์จากนมวัวครับ หลายๆคนเวลามีลูกหมานะครับก็จะเอานมวัวให้รับประทานใช่ไหมครับจริงๆแล้วน้องหมานะครับจะไม่มีเอนไซม์ในการย่อยนมวัวนะครับต้องกินนมวัวที่ไม่มีแลคโตสนะครับผมหรือว่าเป็น lactose free หรือถ้าง่ายๆแนะนำเป็นนมแพะได้เลยนะครับผมหรือว่าผลิตภัณฑ์จากน้องหมาอันนี้แหละครับควรระวังนะครับเห็นลูกหมาข้างถนนใจดีนะครับผมซื้อนมให้เขากินปรากฏว่าน้องหมาท้องเสียไปทั้งวันเลยครับวันนั้นนะครับผมข้อ6โอ้โหอันนี้อดให้ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเองก็ชอบด้วยหนูชอบเบคอนไหม หนูชอบไส้กรอกไหมไส้กรอกแดงนะของโปรดเลยใช่ไหมแต่อันนี้เขาอันตรายมากๆครับเพราะอะไรรู้ไหมครับผม เพราะว่าในนั้นนะครับจะมีเครื่องปรุงปริมาณมากนะครับทำให้มีไขมันสูงและที่สำคัญนะครับการที่มีเครื่องปรุงสูงๆอย่างเช่นเกลือนะครับพวกเบคอนกับไส้กรอกเนี่ยแน่นอนจะมีความเค็มสูงเกลือนะครับหรือว่าโซเดียมเป็นอันตรายกับน้องหมามากๆนะครับโดยเฉพาะไตของเขาครับกินเป็นระยะเวลานานๆกินบ่อยๆอาจจะถึงขั้นไตวายไตบวมหรือว่าเสียชีวิตได้เลยนะครับผมข้อ7ครับ ตับปิ้ง ของโปรดเขาอีกแล้ว แต่ว่าตับปิ้งถามว่ารับประทานได้ไหมตับปิ้งตับต้มจริงๆแล้วรับประทานได้ถ้าอยู่ในรูปแบบที่ไม่ได้ปรุงรสแต่ส่วนใหญ่ตับปิ้งที่เราซื้อตามท้องตลาดจะมีการหมักและปรุงรสชาติที่จัดจ้านมากเกินไปมาเลยทำให้มีโซเดียมส่วนเกินเยอะที่น้องหมาไม่ต้องการน้องหมาไม่ได้กินอาหารด้วยเครื่องปรุงนะครับกินอาหารด้วยกลิ่นนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเหยาะน้ำปลาเหยาะแม็กกี้ให้เขานะครับเขาไม่ต้องการครับขอให้ตับนั้นหอมอาหารนั้นหอมเขาจะชอบครับผมแต่บางคนบอกว่าต้มตับให้น้องหมากินเองไม่ใส่เครื่องปรุงเลยถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ถ้ากินมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ากินตับบ่อยๆนะครับจะทำให้น้องหมาได้รับฟอสฟอรัสสูงเกินไปซึ่งพอมีฟอสฟอรัสสูงมากๆจะส่งผลต่อร่างกายของเขานะครับโดยเฉพาะเรื่องของขนครับขนจะร่วงขนจะไม่เงานะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น รับประทานได้แต่ว่ากินแบบเป็นช่วงเว้นช่วงนะครับอย่าให้กินตลอดนะครับผม7 อย่างที่ถ้าคุณรักน้องหมาอย่าให้น้องหมาของคุณกินนะครับผมและถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับแล้วมาพบกับผมและน้องไข่ดาวใหม่ในคลิปต่อไปนะครับตกลง7 อย่างหนูอดกินหมดเลยหนูจะกินอะไรเดียลูกแต่หนูเป็นหมามังไงหนูกินผักได้ใช่ไหมหนูกินผักนะ <laughs>